นี้โดนเปิดครับผมแล้ว
เอาแย่งได้ครับผม
เอาเลยครับโดนแย่งได้แบบนี้ครับตอนนี้มีคนหายไปหนึ่งคนคือตัวแท้งอย่างไควิง
นี้เขาต้องทำครับ เจมินาย
เปิดแล้วผลักไป2คนสวยงามเกินไปครับไม่ได้ดีฟายและชัดดาว2คนได้อย่างแน่นอน
โอ้ minion รอ minion ตอนนี้รอ minion
โดดทับไปเลยครับหายไปเลยแล้วบอกเลยว่าทางฝั่งของทีม
โอ้
PSD ตายทีมหมดครับทีมไวครับผม
หมด ตายหมดลิเลียตายก่อนฮะเลย
กระโดดหยองแล้วดูนั่นอะไรรวบไป 3 คนเอาไหมก่อนเฮ้ยแล้วบรูซแล้วมันจะกลายเป็นการสวนกลับจากทางฝั่งของมาชิ
เฮ้ยรวบสาม เฮ้ย
Esports ครับผมตอนนี้ครับแทงครับก่อนไม่ได้ไฟเพื่อจะป้องกันตัวได้ triple kill โค้ดได้คือไม่ได้ครับ
โอ้ ชัดดี
triple kill จากทางฝั่งของ เหมือนกันว่าจะตายจากการ shutdown ของไควิงครับผมแล้วบรูซไม่ถอยอีกเลยครับฮัลโหลตามต่อไปมา1 ต่อ 3ครับ 1v3 แฟตหนียิงแล้วเก็บ
เฮ้ย
kill ไปได้ไปครับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บรูซครับที่ผมพากแบบถอดสมองจริงๆครับ ภาพภาคตามภาพ โดนเข้าไปครับบอกเลยว่าเอาเพลย์โดยบรูซครับคุณผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ย บุญอย่างเซียน บุญลีบุญลี